ไม่ได้ใส่ครับเนี่ย โอ้โห มาตอนจะย้ายบ่อ ดินด่วน ต้องรอเสี่ยมิมก่อนผมยังไม่รู้บ่อเลย ผมไม่รู้บ่อ อะไร
อะไร
เอา
เขาบอกว่า จะไปช่วยเขาดูรถก่อน
อ๋อเนี่ย อุ้ยเผาข้างใครเนี่ย ขาดเรียบร้อย อ่ะ จะย้ายแล้วครับ ย้ายบ่อย้ายบ่อ ไป แต่เนาะ เข้าตรงบ่อขยะเด้อ
อ๋อใครครับ
เออ พี่ขับไม่เป็นนะ
เออไม่เป็น
อ๋อ
เอ๊ะเสียโอเคครับเป็นอย่าเชื่อ คนเมื่อกี้แกคน200
ความ
อ๋อขับไม่เป็นนะ
ขับไม่เป็นบ่
เออ
ไปชนเลยคันขาวอ่ะ
ไปยึดที่เดิม
ใช่
เอารถไถแบนด้วยดิ
แล้วรถกระบะพี่หนู
สวัสดี
เดี๋ยวค่อยมาเอารถไถอ่ะ
ไม่ก็ขับผมไปไว้
เออนั่นแหละ
นู่นไงตรงที่ขึ้นรถไง
เอาไปไม่กลัวออกไป
ไอ้ต่อขับไป
จะไม่กลัวออกไป
ขยับรถหน่อยครับลูกพี่ขยับรถหน่อยครับ โอ้เสียโต
เดี๋ยวมา
เอาไป ย้ายแล้วครับ สัมภาระเก็บเรียบร้อย ครับผม เอา เอา
สวัสดีครับอยู่กับช่องรถดับซิ่งดินด่วนครับ
เดี๋ยว
เปิดช่องให้
ไปจ้องให้บ่
เปิดช่องให้
ฮะ
ผมไม่จอหรอกโทรมามีอะไรโทรมา
โอ้ไปเปิดช่องใกล้ๆสิไปเปิดช่องใกล้ๆสิ
เปิดช่องแล้วก็
เออ
มา
เอาไปเปิดช่องใกล้ๆไป
เร็ว
ฮะ โอ้ ปิดบ่อแล้วปิดบ่อแล้ว เอ้ยถ่ายรูปกับคนดังเลยดิไอ้โต้ถ่ายรูปกับคนดังเลยดิ เนี่ยถ่ายรูปกับคนดังเลยเออ
เอาได้หรอ
เองดิ
เอาได้หรอ
เยี่ยมหน่อยกดเยี่ยมหน่อย
ไอ้มุมยาวอ่ะ
โอ้ใกล้ชิดหน่อยวะใกล้ชิดคนดังหน่อยวะเองจะกลัวอะไรเออ
รถทำงานน้อยเถอะให้ถ่ายอยู่
เอ๋
แต่ว่าตอนรถจม
<laughs>
ไปดูมาแล้ว เดี๋ยวรถไปเก็บก่อน
ดีใจไหม ให้เต้ยออกไปจอดนู้นเลย ออกไปจอดนู้นเลยลูกพี่
ไปจอดที่เดิมอะ ทางเข้าป่ามันนู่นน่ะ
ที่เดิม
ใส่ฟิวได้ซะ เพราะว่าผมยิงไอ้ลมจากตัวน้อยๆได้จังมันดังอยู่
แต่บอกเสียเต้ยก่อน เอ้าอันนี้รถไฟอีกไงเสียเนตตัวนี้ เต้ยไปแล้วครับ วัยรุ่นมาละ เฮ้ยวัยรุ่น เดี๋ยวเอ็งยาวรถไปไหน
เอารถไปเก็บ
แล้วเอ็งจะมาไง
ฮะ
เอ็งจะมายังไง
โอ้ก็ได้บอกขยะอยู่ไหน
เอ็งจะเดินไปบ่อขยะนี่
เอาก็ไปกับรถนี่ดิ ไปกับ
อ๋อแล้วเอ็งจะเดินออกมา
นั่นแหละแล้วก็จะเดินออกมา
อ๋อ ทำไมเอ็งไม่ขี่ไปเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมเอ็งไม่ขี่รถไปเลยอ่ะ
อ๋อ มันไม่เท่ไงขี่มอเตอร์ไซค์ตาม
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมันไม่เท่
ต้องนั่งบนรถ
อ๋อต้องนั่งบนรถ
ครับ
แล้วเวลามาส่งพี่ก็ต้องมาส่งเองใช่ไหม
ใช่
อ๋อไปครับ
ถ้าพี่ไม่มาส่งก็เรื่องของพี่
เอ๋ ได้สำหรับพี่ต่อได้อยู่แล้วเดี๋ยวไปส่งพี่หน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราขี่รถนี่ไป
อ๋อ
เดี๋ยวเองไปจอดรอพี่อยู่นู่นก่อนเดี๋ยวมาเอารถไถ เอารถคันนี้ออกไปก่อน กระบะออกไปก่อนครับ ร้อน ร้อนมากเลย โอ้ ไม่ไหวแล้ว ร้อนมากร้อนมาก การออกมาแล้วครับ ถึงแล้ว ขาช้างลงให้หน่อยวะ เรียบร้อย ว่าเสียเต้ยขับเก่งแล้วนี่ย้ายแมคโครเป็นยังนี่ ฮะ
ยังไม่เป็นเลย
เมื่อไรจะย้ายเป็น อันนี้พี่ใส่เกียร์สองไม่เคยเข้าเลยนะ
ทำไม
คันเนี้ย ไม่รู้อ่ะ รัว
ตับสองเลย
ยังสับสองเลยบ่ หนุนล้อก่อน ยังไม่ได้หนุนล้อเลย เอ้ย
เนี่ยไอ้งานจะทำมารถไถกลับล้อเลย
ฮะ
ทำมารถไถกลับล้อเลยนะ
กลับรอ
กลับล้อ
กลับล้อบอกกลับอยู่ไหน
ร้านไหนทำหรอ
ยังต้องเบิกงบประมาณก่อนเนอะ
เออก็แกให้ไปทำ
เออ ไปเบิกงบประมาณล่วงหน้าก่อนเดี๋ยวจะพาไปทำ ถ้าเบิกได้อ่ะถ้าหน่วยกระทรวงการคลังเงินให้อ่ะโอเค
นี่ไปตีป่าใช่ไหม
ฮะ
ไปตีป่าคนนี้
ไม่รู้อ่ะ
แล้วหัวหน้าไปไหนหมด
อยู่นั่นแหละอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ใคร
เสียมิม
รถไถเอาไปเลยไหม
ไปเลยก็ได้
มอเตอร์ไซค์ผมนะ
แล้วค่อยกลับมาเอา เองเอารถไถไปก่อน ว่าทำไมเสื้อเขียวเหมือนกันล่ะวะ แฝดกันไหม
โคมาเร็วแท้
เออ
จะขึ้นหลังเทเลอร์ครับโชว์พราวครับ
โชว์พราวไง
เดี๋ยว
ทำไมไม่พราวเลยทำไมดำเลย
อย่า นะมีบุหรี่ปะนี่ อย่าถามไม่ตอบอีก
กะเนื้อ กะเนื้อกะจริงๆเนื้อ
เฮ้ยเองจะไปล่าเสียโตวะโน เองนี่เสียโตจะขึ้นไปกับเทเลอร์เลยใช่ไหม
ไปกับเทเลอร์
เองต้องถอดหมวกนะโชว์สาวโชว์สาว
งูไม่โทษ
ไปไร เนี่ยถอดหมวก
โทษทำไม
ต้องถอดหมวกก่อนปุ๊บแล้วสาวเห็นสาวกรี๊ดเลยนะเอง
<laughs> ครับ
พูดอะไรไม่เชื่ออีก
มันไม่ไปเอารถไถนะ ใครจะขับเทรลเลอร์ไป
เดี๋ยวให้จานอ๋อขับไป
พี่อ๋อแกบอกว่าแกขับไม่เป็น
แกขับไม่เป็น แกขี้โม้ไปงั้นเลยแกขับเป็น นี่ยกนิ้วให้เลย ไปไปไป เหมือนพี่กับน้องเลยนะคู่นี้ ไอ้ยะ โอ้ทำไมมันหยดเยอะจังเลย น้ำมันอะ ไฮดรอลิกอะ เมื่อเช้าก็เติมไปแล้วครับ โอ้ เหยียบอะไรวะต่อ อ๋อ เออ
นั่นน่ะ
ฮะ ดูน้ำมันว่ะหยดเต็มเลย ไปต่อเอานี้ขึ้นหมุนขึ้นเนี่ย หมุนกุญแจขึ้นอ่ะ เออ อ๋อ พอก่อนนะโดนเกณฑ์ โอ้
ให้ FC เอาสายลมออกหน่อย
ฮะ
แซมให้มันไปเอาสายลมออก
เดี๋ยวพี่เอาออกเอง ไปเลย นี่เลยได้ถึงเส้นเนี่ย เรียบร้อยครับ เป็นไงวัยรุ่น เดี๋ยวค้ำหน่อยเอาขาช้างขาช้าง ทางนี้ก่อนต่อทางนี้ก่อนต่อทางนี้ก่อน
เข้าทางไหน
เข้า เส้นทางนู้นอ่ะที่เราเคยวิ่งอ่ะ ว้าเอียงมากเลย อ่ะนี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับย้ายแล้วครับสวัสดีครับ